สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคพุ่งมุ่งพัฒนานะคะ เบอร์หนึ่งค่ะ ดิฉันแพรอภิสราคำละเอียดเป็นหัวหน้าพรรคพุ่งค่ะ
บีมค่ะจิรัชยาจิรราชกิจค่ะ เป็นรองหัวหน้าพรรคพุ่งค่ะ
ก็การทำงานของเราในปีนี้นะคะ จะเน้นความเข้าถึงเข้าใจแล้วก็ชัดเจนค่ะ ยังไงฝากทุกคนถ้าอยากรู้ถึงพรรคเราเต็มๆอีกทีเนี่ยฝากทุกคนติดตามกันวันหาเสียงด้วยนะคะพรรคเราจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เลือกพรรคเราเบอร์หนึ่งพวกเราพรรคพุ่งมุ่งพัฒนาค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ